โถ จะแคร์มัสอะไรทำไมอะไรขนาดนั้น เอาจริงแค่ช่วยให้หนี หาที่หลบภัยให้ แถมดูแลเรื่องคดีก็สุดแล้วปะ กับการช่วยแฟนเก่าที่ทิ้งเราไปมีผัวรวยคนใหม่ ทำไมต้องลงทุน หนีไปดูแลนาง ห่วงจัด ยอมเสียหน้าที่การงาน เสียชื่อเสียงที่คนอาจจะมองว่าคุณอ่ะเป็นคนคบชู้ เสียชื่อวงตระกูลอีก ทำให้คนที่รักตัวเองอ่ะเสียใจสุดๆสรรเสริญนักข่าวมือถือ ถ้ายังรักมัสลินอยู่อ่ะ ก็พามัสลินไปเลิกกับสามี แล้วแต่งกับมัสลินเลยค่ะ อันนี้สงสัยส่วนตัว บทมัสลินเนี่ยมันมีในนิยายจริงๆไหม เพราะนี่ไม่เคยอ่านนิยายมาก่อนไง หรือเขาเพิ่งเพิ่มเข้ามา เพราะขัดใจกับบทมาก บทแฟนเก่าแบบนี้ เอาจริงๆโคตรอยากจะฟินอะ แต่มันฟินไม่สุดจริงๆสรรเสริญนักข่าวมือถือ สิ่งที่น่าเสียดายเกี่ยวกับสรุตคือสรุตไม่มีความหนักแน่นพอที่จะทำให้ชีวันมั่นใจได้